2 กว่า
เอารอบนี้ก็ฝันอีกแล้ว
ฝันอีกอะคือเก่า โอ้จะมาฝันเสียเงินเสียทองบ่เข้าท่า
อืม
แต่ว่าฝันเกี่ยวกับ พ่อหลวงร.8นี่บ่แน่เด้อสาธุ
เอา
ร.8นี่ทันได้พิมพ์แบงค์20อยู่บ่
โอ้ย
นี่แหละปัญหามัน
ไม่ทันแล้ว
ทันไหม
ไม่ทัน
มีไหม แบงค์20เป็นของ พ่อหลวงร.8บ่แม่นร.9ร.10
โอ้ไม่ใช่รอ9รอ10
ไม่ใช่เพราะเอามาให้สองแบงค์ สองใบ
อ่า
แนบกันมาแบงค์20สองใบ
อ่า
เอาเงิน เอา ที่ผู้เอามาให้นั่นก็คือพ่อหลวงอ่ะร.8นี่แน่รัชกาลที่8
โอ้ โอ้ไม่เคยเห็นหน้าเลย
โอ้ นี่แน่มาเองทันไหม
พ่อทันไหม
สูสีล่ะ
โอ้อันนี้ไม่ทันนะพ่อ
คือฝันนี่เป็นครั้งแรกเลยนี่ฝัน
เออฝันเห็นรอ8
ร.8ร.8คือรัชกาลที่ 8แต่เอาแบงค์22ใบมาให้
ครับผม อ่ะ โอ้ เอามายื่นให้พ่อ
เป็นแบงค์ฮะ
เอามาให้พ่อ
เอามาให้ก็รับเอาอยู่
โอ้ รับเอาแล้ว
นี่เป็นปริศนาตรงนี้นะแต่เลขนี้ถูกอีกคือเก่านี่แต่ว่าเราจะตีได้บ่
ฮะ โอ้22แบงค์
สองแบงค์22ใบนะมาประกบกันเข้าใจไหม
อ่า ครับผม เอามาประกบกัน
เปิดดูใบไหนก็คือร.8ทั้งสององค์นึกว่าเป็นรออื่นนึกว่าเป็นรัชกาลที่10ที่ 9 อันนี้จะเป็นอยู่ในแบงค์20นะ
อ่าอ่า เอาไม่ใช่เจ้ อืม
อันนี้รัชกาลที่8นี่ใครเคยเห็นบ้างแบงค์ 20ของร.8 มีไหมื
อ่า อ ม อืม
ต้องค้นดูใน Google ล่ะ
อ่า โอ
นี่ปริศนา
้
แต่
อ๋อ
คือว่าจำแม่นๆเลยได้เบ้ากันอย่างดีนุ่น
อืม อ่า
มี FC ผู้ใดบ้างที่เคยรู้จัก
เคยเห็นแบงค์
เคยเห็นแบงค์20ของ
อื
พ่อหลวงร.8
ม อื
บ้างไหมหรือรายการที่8
ม อืม อืม
ถ้ายังโดนบันดาลมีอยู่นี่ให้เก็บไว้
โอ้โห
โอ้ ถ้ามหาเฮงเห็นก็เก็บไว้เลย
โอ้ไม่เคยเห็นสักที <laughs> เกิดไม่ทัน แม้แต่ รัชกาลที่9ก็เกิดไม่ทัน
ทันไหม
ไม่รู้จำความทันดูแต่ว่าจำไม่ได้อืม เนาะ แต่ว่าโอ้ ร.8เอาแบงค์20มาให้
แบงค์20มาให้สองใบ
อืม
ประกบเอ้า
อื
ว่าทำนองว่า
ม
ปูนี่ทุกข์ยากลำบาก
โม
ความหมายของพ่อหลวงนี่
อื
ว่าลำบากคักละ
ม อ่ะ ก็เลยเอาตังค์มาให้อย่างนี้บอก
ก็หมายความว่าอย่างนั้นน่ะ
อืม
ประทานให้อ่ะนะ
ครับผม อืม
นี่แน่ผู้ใดมีประวัติศาสตร์บ้างของร.8 มีแบงค์20บ้างไหมท่านได้ออกแบงค์ไหม
อืม มีไหมจิความจริงมีไหมจี
อันนี้เกิดมาก็บ่ทันเห็นแบงค์20ของร.8 หรอก
อื ม
แล้วก็บ่เคยเห็นแบงค์ร.8
อ่า อืม
นี่แหละรัชกาลที่8นี่เขาใช้เงินอะไรเงินลางเงินด้วงนั่นบอกหรือจังไดเนาะ
อ่าหรือว่ามีหรือยังแบงค์ 20อีกที
เงินหมัก คอหมักตางนั่นบอก
อืมไม่รู้โอ้แต่ในฝันมันเห็นแบงค์20
นี่แหละ แบงค์20เลยแล้วแม้แต่พ่อหลวงก็ว่าเป็นแบงค์20นั่นแหละ
อืม
เอาแบงค์20แต่ทีนี้นึกว่าใบเดียวนะเข้าใจนะรับมา
ครับผม
ดันมาเปิดดูไปสองใบ
โอ้เป็นคู่
เป็นคู่
อืม เอาก็20ก็20อยู่แล้วพ่อ เนาะ หรือว่าจะมีอะไรล่ะแนวทาง
นี่แล้ว
อืม อ่า
เพราะว่ามันเป็นปริศนาคือตรงมาประกบกัน
อ๋อประกบก็ได้40 บาทแล้ว
เนาะ
สองใบ
เออ
ก็จะ240
เออ
เออ <laughs> จะเป็นไปได้ไหมล่ะ
เออ แต่ ราชการที่8นี่ที่บัดนี้พ่อหลวงที่8
เอา โอ้เนาะ เอาพี่น้องคิดว่ายังไง เนาะ อืม
สองใบก็สองใบอยู่แล้วเนาะ
สองก็สองอยู่แล้ว 20
8 ก็8อยู่แล้วเนาะ
ครับ อืม อ่า
20ก็20อยู่แล้ว
โอ้แปด
แต่ว่าปัญหามันมาบังกันก็คือสองใบนี่เนี่ย
อืม เลขคู่ อืม ก็จะเป็น820บ่
82บอก
อืม
แต่ว่าถ้าตีความหมาย ง่ายๆของมหาเฮงตีให้ ก็ง่ายอยู่หลัก40เลยเนาะ
เออ รวมกันเตีย
รวมกันเพราะประกบกันมาแล้วนะ
<laughs> อ่า อ่าเพราะว่า
บ่ได้ส่งทีละใบเนาะ
โอ้มาเป็นคู่เลยมาชุดเลย
มาก็ใส่กันมาเลย
อืม อืมอืมเอาพี่น้องเอ้ย พิจารณาเอา
อันนี้ เขาเรียกว่าอะไร
อืม
หลังเลขออกก็ได้เนาะไปงวดแรก
อ่า
ไม่ใช่โค้งสุดท้าย
อืม อ่า
แต่แน่ๆ
แน่แน่
ให้ แอดมินบันทึกไว้มี8เลย8แล้วก็จุดไว้
อ่ะ
8แล้วก็เขียนเลขจุดไว้ตรงนั้นเพราะว่า8นี่เป็นรายการที่8นะจุดไว้
อ่า
แล้วก็ใส่ อะไรต่อมานี่เปลี่ยนปัญหามันคือเราจะไปต่อนี่จะเป็น20ก็ได้
อืม
40ก็ได้แค่นั้น
อืม
20ก็ตัวเก่าแล้วเนี่ยเนาะ
ครับผม อืม แปดอะไรเนาะบานพี่น้อง
8นี่นะ
อืม
เขาเรียกว่า8นี่ตั้งต้นเนาะ
อ่า
ตั้งต้นใช่
อ่า จะแปดอะไรล่ะพี่น้อง820 840 อ่า เนาะ
FC ช่วยตีให้หน่อย
อืมเพิ่น
แต่ว่าปู่ตั้งหลักไว้เป็น8ละ
เออ
เพราะว่ารายการที่8
ครับผม
หมดต้องในนามยัง
อืม
วันนั้นถึงจะมาตัดสินอีกทีหนึ่ง
ก็คือมาเนี่ยแปดนี่มีให้เพิ่นเอา
8 นี่ต้องมีมาให้เห็น
อืม อืม
รอบก่อนมันออกอะไรล่ะ
ก็
3
อืม
3 5 6หรือ3 6 5
356
เลขล่างมันออกอะไรล่ะ
อืม 31
31ยังมี3เนาะ
อืม
รอบนี้นี่8นี่ต้องมีให้เห็นนั่นแหละ
อืม
ว่าเราจะเอาอะไรใส่
อ่า
ต่อภาคที่2
รอติดตามด้วยกัน โอ้เอาพี่น้องเนาะแต่ว่าได้เอาแล้วเอาไว้แล้ว
ใช่
อ่า แบงค์20สองใบเอาไว้แล้ว
รับไปแล้ว
รับไว้แล้วพี่น้อง ไม่แต่20ง่ายๆนี่บ่ อืมตีปัญหาไปลึกก็จะ
<laughs> มันเลย
เนาะ อ่า
จะลึกเกินไป
เออลึกเกิน อืม
เดี๋ยวออกมาตื้นๆโอ้ยเนาะ
อ่า
อยู่ปากบ่อนี่นะ
เออครับผม อืม
8แล้วจะเอาอะไรใส่บัดนี้
อืม
แบงค์20 2ใบ
อืม
24ก็เป็นไปได้เนาะ
ก็ได้ครับผมเนาะ 824
เออ
ได้ไหม
824เอา824เลย
อ้าว เบื้องต้น
824 เบื้องต้นเป็นน้ำจิ้มไปก่อน
พี่น้อง
824 วงกลมไว้24
โอ้โถ
เออเก่งบ่สั่งวงกลมไว้รอบแรกเลย
เออโถ
ถ้าสองตัวอย่าปะ24
โอ้
เพราะแบงค์มันสองใบ
ครับผม เอาไปแล้วซะพี่น้อง
แล้วแท้ถ้าทำไร่มันบ่แล้วมันคาราคาซังบ่ดีไปซื้อก็ให้มันครบอะนะ
ครับผม
โอ้ยได้แต่8เนาะจะเอาอะไรใส่24ใส่ซะก็แล้วเลยตัว
โอ้โถแล้วเลยเจ๊พี่น้องเนาะชุดต่องวด
อันนี้ความคิดเห็นของปู
ครับผม
ความคิดเห็นของ FC เป็นความฝันของ FC ก็เอาไปใส่กันดูแต่ว่าปูว่ามี8แท้
โอ้
ตั้งต้นนี่เนอะบ่ได้ตั้งปลายตั้งต้น
ติด8ไว้เลย
ติด8ไว้เลย
เบื้องต้นได้เพียงเด้อสำหรับในฝันปูเพิ่นนั่นแหละเอา
ความฝันนั่นแหละ
น่า
<coughs> ฝันก็เป็นมงคลอยู่รายการที่8
โอ้ไม่มีใครให้ฝันเห็นเนาะ
แปลกดีเหมือนกันนะมายืน
โอ้
เหมือนกับบรมรูปทรงม้านั่นแหละเหมือนกันเลย ยืนตัวตรงเลยเนาะโอ้ใส่เต็มยศเต็มทรงเต็มเครื่องเลย
ครับผม
โอ้ครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ยมาอยู่นี่นี่ฝันเห็น
ที่ฝันเห็น
ฝันเห็นนี่
โอ้
ครั้งแรกเลยเอาต่อหน้าพระอาทิตย์นี่นะว่ามาแท้ๆละ8
โอ้
แต่ว่าเราจะเอาอะไรประกบเอาอะไรเข้าใส่
แต่ที่
คืออยากให้มันแล้วซะก็คือ824หรือ842ก็แล้วละบัด
จบเลย
จบเลย
พี่น้องเนาะใครที่ติดตามปู่ฤาษีครับผมก็ประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้อเนาะเพื่อได้โชคได้มานำกันครับ
เที่ยวก่อนก็บ่ถูกก็บ่